สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Identity 5 กันอีกครั้งครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าจะเปย์นะฮะ ผมว่าจะเติมเกมสักหน่อย แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าคนที่เติมเกมอย่างผมบ่อยๆเนี่ยผมมีตัวช่วย ผมมีเทคนิคแบบว่าเติมเกมยังไงให้คุ้มนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเผยเทคนิคให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับว่าวิธีที่ผมเติมเกมเนี่ยผมเติมเกมยังไงอะไรยังไงถ้าเกิดใครที่ดู stream ผมเนี่ยจะเห็นผมเติมค่อนข้างบ่อยแล้วนะสำหรับโปรโมชั่นที่ผมจะนำมานำเสนอคุณผู้ชมทุกคนวันนี้เนี่ยก็คือสำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet บน Google Pay ครั้งแรกนั่นเองนะครับขั้นต่ำ51 บาทนะครับได้ลดไปเลย 50 บาทนะครับใช้จ่ายครั้งที่2นะครับขั้นต่ำ51 บาท ก็ได้ส่วนลดไปอีก 50 บาท รวมทั้ง 2 ครั้งนะครับได้ส่วนลด 100 บาทกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครที่อยากรู้ก็กดดูใต้คลิปนะครับแต่ว่าวันนี้พี่เจก็จะมาสอนใช้เหมือนกันนะว่าทำยังไงอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่แอป True Money Wallet เลยครับและที่สำคัญครับเราอย่าลืมกดเชื่อม Google Pay ด้วยครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะกดไปที่
Alipay Plus Reward
นี่พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะหลังจากที่เราเชื่อม Google Pay อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บเราก็จะเจอข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับเราตรงนี้ใช่ไหมเรากดเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็กดเก็บแล้วเราก็นำไปใช้จ่ายได้เลยครับผม
ส่วนวิธีใช้ส่วนลดทำยังไง ง่ายมาก ตอนเราอยู่ในเกมก็กดซื้อของที่เราต้องการ เลือกบัญชีจ่ายเงินก็เลือกเป็น True Money Wallet แค่นี้เราก็จะได้ใช้คูปองส่วนลดใน True Money Wallet เรียบร้อย
ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับพอได้ส่วนลดนั่นเองนะ50 บาท 2 ครั้ง 100 บาทครับผมฟินๆนะยังไงฝากด้วยนะครับผมฝากโปรโมชั่นนี้สำหรับคนที่ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับผมหากต้องการจะซื้อของบน Google Pay รับส่วนลดมูลค่า 100 บาท เมื่อใช้จ่ายครั้งแรกบน Google Pay ด้วย True Money Wallet นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับ True Money Wallet เนี่ยสามารถเติมเงินเข้าหลากหลายช่องทางมากๆนะครับแต่ของเราเนี่ยง่ายมากสามารถผูกกับบัญชีธนาคารไว้ได้เลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่น Identity กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในเกมนี้จะตึงมือผมแค่ไหนไปดูกันเลยครับโอเคครับผมหลังจากที่เราเติมเงินกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้ก็รับสิทธิ์อะไรเติมเงินเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมเพิ่งสังเกตนะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยเขามี skin ใหม่เข้ามานะครับนี่ครับคุณผู้ชมบุรุษชุดแดงครับของ Mercenary หรือว่านาอิบนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเท่โคตรๆเลยครับดูดิ โอ้โห เท่จนใจสั่นโหดูความเท่ โอ้โหดูความเท่ของพี่แก ใจละลายดูดิคือต้องบอกว่าผมเนี่ยยังไม่มี skin สีทองเลยนะส่วนมากจะเป็น skin สีม่วงนะครับ skin นี้มันต้องมีใช่ไหมครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาตามล่าบุรุษชุดแดงกันนะโอเคเราซัดเลยดีกว่านะอย่างแรกคือผมเนี่ยได้เติมมาแล้วนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 7,000 กว่านะเนี่ยจากนั้นผมซื้ออันนี้ครับไอ้หลอดไฟเนี่ยซื้อมาให้หมดเลยครับ 6,000 ครับผม ซัดให้หมดครับคือของมันต้องมีใช่ไหมครับน้องๆเราจัดไปก่อน10 ทีไป10 ทีฮึบฮึบโอ้สีฟ้ามาล้วนๆเลยโอ้โหสีฟ้ามาล้วนๆเลยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหเกลือครับไม่เอานะเดี๋ยวผมได้ skin เกลือเพียบเลยแต่ว่าเมื่อกี้เรายังไม่มีซ้ำเลยนะคุณผู้ชมจากนั้นเราก็ไปต่ออีก10ทีครับ10ทีครับสีทองสีทองโอ้โหสีฟ้ามาอีกแล้วสีฟ้ามาอีกแล้วขอลองล่ะโอ้โหโอ้โห skin สีเขียวมาเพียบเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเคนาอิบสีทองเฮ้ยสีทองมาครับสีทองมาครับยังไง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 โอ้โหได้ตัวอะไรเนี่ยได้จิตตากร ได้จิตตากรคุณผู้ชมเราได้ skin ม่วงมาตัวหนึ่งแล้วอ่ะเป็นจิตรกรอ่ะแต่ว่าเราอยากได้นาอีฟไปโอ้โหสีฟ้ามาอีกแล้วสีฟ้ามาอีกแล้วครับน้องๆโอ้โหนี่เราจะเกลือเหรอ นี่เราจะเกลือเหรอครับเนี่ย โอ้โห เค็มปิดเลยนะอย่าบอกนะว่าผมจะเค็มปิดนะโอ้โห ไม่มาครับยังไม่มาครับโอ้โหต้องเปิด180 ครั้งเลยเหรอถึงจะได้เนี่ยบุรุษชุดแดงเนี่ยตอนนี้เราต้องเปิดอีกเท่าไหร่37 ครั้งเราจะได้ตัวไหนเนี่ย ไม่เอาไม่เอาปีศาจแมงมุมสิไม่เอา ดวงผมมันดีอยู่แล้วโอ้โหไม่ดีแล้วโอ้ my god อะไรเนี่ยบุรุษไปรษณีย์อีกแล้วเหรอ ช่างเครื่องกลไปต่อสีทองสีทอง สีฟ้ามาอีกแล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโอ้โห โอ้โหข่าวนี้มีรัวๆเลยครับผมมันจะไม่มาจริงๆเหรอสีทองสีทองสีทองมานาอิฟนาอิฟนาอิฟขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้มันได้สามอ่ะน้องๆโอ้ my god ว่ามันออกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะ มันออกยากอยู่นะนี่เราจะเกลือเหรอ นี่เราจะเกลือเหรอ เปิดเล่นๆ เปิดต่อครับ ถ้าเปิดอีก5ครั้งเราจะได้อันนี้เหรอลองเปิดไปเรื่อยๆดิว่าเราจะได้จริงหรือเปล่านะตามคำที่เขาบอกอ่ะ โอ้โหได้ตัวซ้ำอ่ะโหลเช็คกับไมโครโฟน one two โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย น้องๆน้องๆว่าพี่เกลือไหม ถ้าน้องๆเห็นว่าพี่เกลือก็กดไลค์ให้พี่หน่อยนะพี่พูดไม่ออกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้พี่พูดไม่ออกเลย ไปซื้อ1อัน คือแบบจะหมดแล้วอะตอนนี้คือจะหมดแล้วอะเอาให้หมดไปเลยปะ <laughs> มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับตอนเนี้ย พอปะเนี่ยเปิดอีก2รอบ เราจะได้การันตีแมงมุมเหรอ โอ้โหถามจริงๆโหออกยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เกลือนะทำไงผมจะดวงดีได้กับเขาบ้างอะไม่พอด้วยครับขอเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะน้องๆนะอยากรู้การันตีของเขาอะ
A few moments later.
เดี๋ยวผมจะลองสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรครับเนี่ยเขาบอกว่าการันตีเราจะได้ตัวนี้แน่นอนอะแต่ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะลองกดดูดิปั๊บ เฮ้ยสีฟ้าเหรอ สีฟ้ามันได้แม่มดนะดิไม่เห็นได้เลยเอ้ยเกมบั๊กปะเนี่ย อ๋อเรากดรับตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ กดรับตรงนี้ได้เลยครับผมต้องเปิด180ครั้งเหรอเนี่ยนี่ผมเปิด80ครั้งเองอะโอ้โห อนาอิฟไม่มาเลยครับผมวันนี้เราเกลือนะวันนี้เราถือว่าเราเกลือใช้ได้เลยนะครับน้องๆนะโอเคครับผมหลังจากที่เราสุ่มหาเจ้าบุรุษชุดแดงไม่เจอเราก็มาเล่นชุดแดงเหมือนกันนะนาอิฟ แต่ว่าเรามาเล่นใน skin เนี่ย skin หมาป่า werewolf รอวันหอนครับผมโอเคเราบอกเพื่อนตั้งใจถอดรหัสซิบอกเพื่อนตั้งใจถอดรหัสไปก่อนนะฮะ โอเค จากนั้นผมมาปั่นเครื่องนี้เลยครับตรงหลังเครื่องนะตรงนี้เหมือนเขาเรียกว่าหลังเครื่องป่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่านะผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะโอเค ปั่นไฟก่อนครับ ปั่นไฟแบบไม่มีอีโก้ครับผมทีมผมเนี่ยมีหมอคนขายของเล่นนะครับฐานรับจ้างแล้วก็ผู้ป่วยนะ มีผู้ป่วยด้วยตัวละครใหม่นะครับ ผมปั่นไฟครับ มาช่วยฉันหน่อยคนขายของเล่น คนขายของเล่นเหมือนกำลังโดนนะ มาช่วยฉันหน่อยให้ไปช่วยไงอะ ให้ผมไปช่วยเหรอ เหนียวก่อนดี ผมขอปั่นไฟก่อนนะเดี๋ยวเครื่องไม่เดินนะถ้ามัวไปช่วยกันอย่างเดียวเนี่ยเครื่องไม่เดินมานี่มีปัญหานะฮะบอกก่อนเลย โอเค เขาน่าจะจุกได้อยู่มั้งคนขายของเล่น คนขายของเล่นเนี่ยผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าผมอยากจะลองเล่นนะเห็นว่ามันแบบ สามารถ drop ของให้เพื่อนได้ด้วยนะ ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ โอเคเครื่องผม 50% นะฮะ เราพยายามดูนะครับว่าตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมเราอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเอ้ยเอาว่าฟาดผู้ล่าด้วยแผ่นไม้ว่ะแผงไม้ เฮ้ยทีมเราเข้มเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โหปั่นไฟเสร็จแล้วเครื่องนึงอย่างไวอ่ะ เขาปั่น2คนปะเนี่ยทำไมเขาปั่นไวจัง คนขายของเล่นโดนแล้วครับ โอเคผมปั่นอยู่เครื่องนี้นะเดี๋ยวผมจะไปช่วยนะฮะ โอเค เฮ้ยเหมือนเขาจะมาแถวนี้ป่ะ เหมือนเขาจะมาแถวนี้ป่ะ โอเคไม่เป็นไรเพื่อน ถ้านายใจแข็งเราก็ใจแข็งแต่ถ้าเขาล้มใกล้ๆเราก็โอเคนะเราจะได้ช่วยเขาได้ง่ายๆหน่อยนะครับผม มาหาผมมะเนี่ย มาหาผมมะเนี่ยเอาไม่มาหาผมอย่างนี้ก็สวยสิครับ สวยสิครับโอเคเสร็จอีกเครื่องหนึ่งครับ เดี๋ยวทำทางหนีทีไล่มาให้เพื่อนก่อนวะ ทำทางหนีทีไล่มาให้เพื่อนก่อน หรือกำแพง คือจริงๆเนี่ยไอ้ตรงกำแพงตรงมุมอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าทำไว้ก็ดีนะเพราะว่าแบบเพื่อนจะได้กระโดดสปินได้นะ กรุยพื้นที่ให้เพื่อนครับ ผมกรุยพื้นที่ให้เพื่อนก่อน โอเคนี่ครับมันสามารถแบบ combo กันได้อะ เฮ้ยคนขายของเล่นจุ๊กเป็นวันเลยอะธรรมดาที่ไหนครับ ธรรมดาที่ไหนครับ body block body block ให้เพื่อนได้ปะ มา body block ให้เพื่อน body block ให้เพื่อนเอามาดิมาดิ โอเค body block ให้เพื่อนก่อนทีนึงนะ สวย โอ้โหเป็นไง support ตัว support ในตำนาน ตรงกลางหมอปั่นอยู่โอเคสวย เดี๋ยวเรามารอให้เพื่อนฮิวให้นะฮะตอนนี้ผมจะเจ็บละโอเคเจ็บละสวย โอ้โหดูครับมีคนรอฮิวไว้2คน บอกเลยทีเด็ด ทีเด็ดเลยครับ โอเค อย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณเดี๋ยวผมไปช่วยเองเพื่อนไปปั่นไฟไป ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องไม่เดินนะ เดี๋ยวเครื่องไม่เดินนะเพื่อนนะ ยังไง โอเค เดี๋ยวผมทำทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องทำทางหนีทีไล่ไว้ด้วยตรงกำแพงตรงเนี้ย เพื่อนจะได้กระโดดได้ครับกระโดดสปรินอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเค เดี๋ยวผมหาลายไปช่วยเพื่อนก่อนนะฮะ ต้องไปช่วยแบบเข้มๆนะ กระโดดขึ้นที่สูงว่ะ โดดขึ้นที่สูงว่ะน้องๆไอ้ยาเห็นผมปะเนี่ย อันแน่เฮ้ยตีเก้าอี้เหรอเมื่อกี้ ยังก่อนโอเคสวยไปเพื่อน วู้ฮู้ ฟู้ติดในตัดวิ่งไปเลยครับผมอะ สวยถือว่าเรายื้อเวลา ช่วยเพื่อนเฟสหนึ่งได้ฮะ เอาชิบหายแล้วเพื่อนโดนอีกที เพื่อนโดนอีกที โอเคหิวหน่อยได้ไหมหิวหน่อยได้ไหมสวยครับคุณหมอคุณหมอ คุณหมอหิวผมหน่อยได้ไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะโอเคเตรียมเครื่องเข้ารหัสเรียบร้อยฮะ ทีนี้เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนอีกรอบนึง เพื่อนเราน่าจะช่วยได้นะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้เขาน่าจะรู้งานอยู่เฮ้ยอุ้ยเกือบ โอเคผมเตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้วนะ เตรียมเครื่องเข้ารหัสเรียบร้อยครับผมยังไงช่วยได้ไหมจะช่วยได้หรือเปล่าเรารอครับเรารอดูเลยนะ สวยจังหวะนี้ยังไง สวยไหมสวยไหม ยังไม่ช่วยครับดึงเชิงนะดึงเชิงอยู่จังหวะนี้โอเคช่วยเสร็จเรียบร้อยครับผม จะมีใครโดนตีหรือเปล่านะผมรอซับแล้วก็ติดเครื่องไปแบบไม่มีอีโก้เลยครับผมติดเครื่องแบบไม่มีอีโก้ครับ สวยผมไปเปิดประตูตรงเขาเรียกว่าอะไรนะพรมแดงป่ะไม่ใช่ดิหน้าบ้านเล็ก ฟู้โดดไปเลยครับ ด้วยความว่องไวแสงครับ ถือว่าทีมนี้เล่นค่อนข้างดีเลยนะโดยเฉพาะผมนะครับนะอวยตัวเองซะงั้น โอเคประตูเปิดแล้วครับเราต้องบอกเพื่อนด้วยนะ ประตูทางออกเปิดแล้วเฮ้ย ซูเปอร์แมนบอเนี่ย นี่จับเป็นซูเปอร์แมนบอ เอาให้ตะเลิด <laughs> กระโดดตะเลิดป้าย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจุกอยู่ตรงนู้นน่ะ จุกช่วยเพื่อนได้ปะเนี่ยคนขายของเล่นบอกขอทั้งวัน ขอทั้งวัน ผมไปแทงช่วยเพื่อนได้บอกวะตัวผม น่าจะได้อยู่มั้ง ยังไงยังไง ยังไงดี มาแทงช่วยเพื่อนครับมาแทงช่วยเพื่อนครับมาแทงช่วยเพื่อนครับมาดิมาดิอย่านะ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  เพื่อนมาทางนี้ไหม เดี๋ยวแทงให้ โอเคเพื่อนไปอีกทางหนึ่งแล้วครับ ยังไงอ้าวเพื่อนออกไป2คนแล้วในเวลาอันสั้น อันแน่อันแน่อันแน่ยังไงคุณเกชาที่น่ารัก คุณเกชาที่น่ารักผมก็ออกเลยแล้วกันนะถือว่าชนะนะออก3ครับผมออก3ถือว่าชนะครับ สวย อุ้ยคนขายของเล่นแต้ม 12,000 เลยอะจุกทั้งวันทั้งคืนชื่นชมไม่สมฤทัยเผื่อรอดด้วยนะเนี่ยเจอหลุมปะโอ้สวยงามจริงๆครับปาร์ตี้นี้ชนะครั้งแรกของวันครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนาอิบนะแต่ว่าถึงจะไม่ได้ skin ใหม่ก็เดี๋ยวพี่เจขอเก็บเงินก่อนนะเดี๋ยวจะมาใช้ skin ใหม่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมแต่ skin ใหม่มันสวยจริงนะมันแบบของมันต้องมีอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากโปรโมชั่นของผู้ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android ด้วยนะครับผมสามารถเติมได้ทาง Google Pay นะฮะเพียงแค่เราเชื่อมกับ True Money Wallet นะครับเราก็สามารถได้ส่วนลดฟรีๆไป100 บาทเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ